กะเอานะหลวงพ่อ หลวงพ่อกะเอาใช่ไหม
อ้าวก็เอาได้ที่มัน อยู่ชายล่างเนี้ยตัดให้มันได้ระหว่างของมันเป็นช่องของมันไป
โอ้โห
คนอื่น
นานไหมครับกว่าจะตัดแต่ง
คนอื่นไม่เสร็จคนอื่นตัดไม่ได้หรอกไม่เข้าใจนี่
อือฮะ
ทหารก็ใช้ทหารตัดไม่ได้
อือฮึ
ฉันต้องตัดเอง
อืมมันถึงจะได้เนอะ
อืม
มันถึงจะได้
อืม
ข้างบนนี่ทำไงแล้วครับคุณพ่อ
ข้างบนก็ใช้กระไดอยู่
เหรอฮะ
ใช้กระไดปีนขึ้นไปแล้วก็ตัด
อ๋อ ตัดให้เป็นแนวไป
ตรง ให้ถึงไป
อืม
ให้มันได้ไปอย่างนี้น่ะ
กรรไกรคมดีจังเลยครับ โอ้ตรงนี้ก็ตัดโดยรอบไปก่อน
จะตัดโดยรอบไปก่อน
อือฮึ อืม
ให้มันได้ช่องไปก่อนแบบนั้นน่ะนะที่ตัดเสร็จแล้วนะ
โอ้ครับผม
นั่นน่ะ
อืม
เพราะว่ามันเป็นลานจอดรถยังไงมันก็ต้องตัดแต่งให้มันรีวิวมันดี
โอ้ ให้สวยหน่อย ครับผม
มันอย่างนั้นเวลาญาติโยมเข้ามาเที่ยวก็ลานจอดรถมันก็ยังดี
อืมใช่ใช่ครับ
ถ่ายตรงไหนมันก็ติดไปหมดมันก็สวยงามนะโยม
ใช่ใช่
ตรงเนี้ยเราไม่อนุรักษ์ตรงนี้มันยังไงล่ะโยมเข้ามาเที่ยวกันโอ้วัดนั้นไม่ดีเลยวัด
เนี่ยผมมาหลายเที่ยวแล้ว
ไม่ได้หรอกโยม เพราะว่าเขาเอามาปลูกแล้วสวยแต่งอยู่ตลอด
ตัดให้เป็นช่องก่อนเนาะ
ให้เป็นช่องไปก่อน
แล้วก็เอาขอบข้างนอกไปด้วย
เอาขอบข้างนอกไปด้วย ให้มันเสมอกันไปเลยให้มันกลมไปเลย
อืม เหมือนข่อยนั่นแหละ อันนี้คือต้นอะไรครับเนี่ย
ไม่ฉันเองยังไม่รู้ว่าโยม
ไทร ไทรเกาหลีเปล่า
น่ากลัวจะเป็นอย่างนั้น
อืม ถ้าให้มันขึ้นโด่ไปเลยมันก็ไม่สวยเนาะ
ไม่สวย ต้องตัดแต่งมัน
ตัดแต่งให้เป็นทรงเป็นฉัตรไป จะได้ดูข้างในด้วย
นั่นแหละนั่นแหละ โยมไปดูว่าที่ข้างหน้าน่ะต้นคงต้นข่อยนะฉันตัดหมด
อ๋อครับผม
เหลือต้นตะโกนะต้นตะโกสูงๆฉันก็ตัดนะ
โอ้โฮ
เพิ่งก็ตัดหมด มีของฉันองค์เดียว
โอ้โฮหลวงพ่อนี่
องค์อื่นเขาทำไม่ได้แล้ว
หลวงพ่อเก่งจังเลยอะ
ต้นข่อยสูงๆอ่ะไอ้ผู้รับเหมาเขาตัดไม่ได้ทำไม่ได้
<coughs>
ฉันต้องไปตัดเองอ่ะ
ใช้กรรไกรเนี่ยนะ
กรรไกร
มันไม่มีเครื่องทุ่นแรงอย่างอื่นเลยเหรอ
อ๋อไอ้
พ่อ
รุนแรงอ่ะก็มีแต่ก็ฉันไม่ใช้อ่ะ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบเพราะมันมีเสียงดัง
อือฮึ
รำคาญ
อ๋อครับผม
นี่มันอย่างนั้น
โอ้อย่างงี้จะดีกว่า
ฉันไม่ชอบเลย อย่างนี้ธรรมดา ดีกว่า
ทำง่ายกว่าเนาะ
ทำง่ายกว่า และอีกอย่างก็เบากว่าด้วยไม่หนักเยอะ
โอ้ครับ ไม่ต้องเสียค่าน้ำมงน้ำมัน
ไม่ต้องเสียค่าน้ำมัน
อืม
เสียแต่แรงอย่างเดียวเท่านั้นเนี่ย
ครับผม
แต่ยังไงยังไงก็ขอให้มันเสร็จอย่างเดียว
สวยอะ อืม
ให้มันออกมาดีเท่านั้นแหละ
จ้ะ
อย่าไปให้มันโอ้
หลวงพ่อเก่งอะ หลวงพ่อ บรรเลงเก่งอะ
นั่นแหละก็เนี่ยมันตัดอย่างเงี้ย บางคนตัดได้ที่ไหนแล้วยิบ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 ไปเงี้ยตัด
อืม
ไม่ได้แล้ว อันนี้ไม่ได้เลยอ่ะ
อือฮึ
เนี่ยอย่างเงี้ยมาตัดให้มันคมไปเลย
อืม
ให้มันดูดีอย่างเดียวมันคมเท่านั้นแหละ
กรรไกรดีอะกรรไกรคมมากเลยอะ
มันถึงจะน่าดูไง
อือฮึ เก่งครับ
เนี่ย ให้มันโชว์พอนั่นปุ๊บให้มันได้รอบไปโชว์ไปเงี้ย
ใช่ ครับ สวยเลยครับ
น่านั่นแหละ เห็นไหมล่ะมันเป็นอย่างเงี้ยโยม
ดีครับหลวงพ่อหลวงพ่อเก่งนะ
ว่านะโยมถ่ายไปเลยถ่ายวิดีโอไปเลย อย่าว่าวัดนี้เขาโอ้ไม่ มาเที่ยวทั้งทีไม่มีพระองค์เนี้ยมีฝีมือ
<chuckles>
เนี่ย
ฝีมือดีจริง
ไปตัดให้ญาติโยมดูได้เลยเอาโยมไปให้ ไปเชียร์ด้วย
ครับผม
ฉันเองฉันไม่นั่นหรอกฉันก็ อยากจะโปรโมทวัดเหมือนกัน
ดีครับผม
มันก็
ครับ สวัสดีครับนี่คือที่วัดทรงเสวยนะครับ วัดทรงเสวยจังหวัดชัยนาทนะครับ
<laughs>
พระท่าน ตกแต่งต้นไม้นะครับนี่ไทรเกาหลีนะครับผม สวยงามมากครับผม สวัสดีนะครับสวัสดีครับ